Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ @Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้ายตอนที่ 56 เสื้อผ้าขนสัตว์หรือคะ การกระทำลำพังของท่านเขาที่ขโมยเกียรติยศไปนั้นทำให้มิเอลเอียงคอด้วยความสับสนราวกับท่านเขาไม่ได้พูดกับเธอ นั่นทำให้เรนสับสนไปด้วยดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมบทสนทนาถึงสื่อไม่ไป ยังไงก่อนอื่นเราลงมือทานอาหารกันเถอะอยู่ดีๆก็รู้สึกเจริญอาหารขึ้นมาคงเพราะหาวิธีดีๆได้แล้วสินะนี่ ท่านเขาตัดบทสนทนาของพวกเขา แล้วชวนทานอาหารอย่างเสียงดังไม่สมกับเป็นท่านเขาเคาติสที่นั่งอยู่ข้างๆหน้าเจือนส่วนมิเอลก็ทานอาหารต่อไปตามที่ท่านพ่อพูดมันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้เพื่อปกปิดความจริง ดูเหมือนว่าจะละอายใจเป็นเหมือนกันนี่ อาเรียทวงเกียรติยศกลับคืนมาไม่ได้แต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะทวงกลับมาเรียกร้องความสนใจเรนอยู่แล้วเธอจึงลงมือทานอาหารต่ออีกครั้งตามที่ท่านเขาพูด ตระกูลโรสเซนทุกคนต่างปิดปากเงียบแล้วกลับไปทานอาหารต่อเรนจึงถามอะไรต่อไม่ได้แต่ทำตามพวกเขาไปด้วยสีหน้าสงสัยท่านเขาไม่ได้มองอาเรียจนกระทั่งทานอาหารเสร็จ เธอกำลังจะกลับขึ้นห้องหลังจากมื้อเย็นที่จู่ๆก็เงียบขึ้นมาเคาติสยิ้มเจื่อนและเห็นด้วยกับคำพูดของท่านเขาที่ว่าเขาคงเสิร์ฟชาไม่ได้เนื่องจากดึกเกินไปแล้ว เคาติสจะสังเกตหรือไม่ว่าท่านเขาได้พรากเกียรติและศักดิ์ศรีของลูกสาวเธอไปแล้วมันอาจจะดีที่สุดของเธอผู้ไม่เคยทำให้ท่านเขาอารมณ์ขุ่นเคืองได้แล้วก็ได้ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของอาเรียรู้ดีว่าไม่ควรโพล่งอะไรออกไปเธอแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องก่อนจะกล่าวขอตัวก่อนแล้วลุกออกจากที่นั่ง ทีนี้ต่อไปเรนคงไม่มาหาอีกแล้วสินะ ถ้าคิดอีกสักนิดก็น่าจะรู้ความจริงเมื่อรู้ความจริงแล้วเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทั้งเจ้านายของเขา อาเรียย่างเท้าขึ้นบันไดเบาๆเจสซี่เหลือบมองเธอแล้วขำคิกคิกคักคักออกมา ทว่าเสียงหัวเราะนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะมิเอลได้รับของขวัญในไม่กี่วันถัดมา ของขวัญที่ส่งมาจากออสการ์ ภายในกล่องมีเดรสชุดงามสง่ากับรองเท้าถุงมือและเครื่องประดับผมใส่อยู่ แด่คุณหญิงมิเอล แม้อาจจะดูไม่หรูหราเท่าไรนักแต่ได้โปรดผมอยากให้คุณใส่มางานวันเกิดท่านพี่ไอซิสพี่สาวของผม ออสการ์แนบจดหมายอันอ่อนหวานราวกับเขาตั้งใจที่จะยกใจให้มิเอลจริงๆแล้วยังจะมาได้โปรดอะไรกันนั่นมันคำพูดที่ฉันใช้ในจดหมายที่ส่งให้ออสการ์ไม่ใช่เหรอจดหมายที่ลังเลอยู่ตั้งไม่รู้กี่ครั้งว่าจะเขียนใหม่ดีไหมแต่ก็อุตส่าห์ส่งไปจนได้ ทว่าได้โปรดของเขานั้นเขียนถึงมิเอลไม่ใช่ใครอื่น อาเรียที่หันไปเผชิญกับใบหน้าสะใจของมิเอลที่โถงชั้นหนึ่งรีบกลับไปที่ห้องทันทีรู้สึกราวกับตัวเองจะล้มลงไปกองกับพื้น เลดี้ ฉันอยากอยู่คนเดียว เมื่อให้แอนนี่ที่ร้องเรียกและกระทืบเท้าปึงปังออกไปเธอก็ได้อยู่คนเดียว ออสการ์ตั้งใจจะตัดฉันทิ้งจริงๆเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางเย็นชาขนาดนี้ได้หรอกหญิงสาวผู้ยังไม่ได้รับแม้แต่จดหมายตอบกลับมา เธอเขียนจดหมายไปด้วยความจริงใจว่าได้โปรดขอให้เธอได้แลกเปลี่ยนจดหมายต่อไปแต่ความตั้งใจนั้นกลับถูกตอบแทนมาเป็นของขวัญของมิเอล เธอรู้สึกอยากจะเอาผ้าห่มมาคลุมโปงแล้วร้องไห้โฮออกมาแค่ครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อาเรียจึงคลุมโปงด้วยผ้าห่มแล้วสำรอกความเศร้าโศกเสียใจออกมาทั้งหมดเพราะโอกาสพลิกนาฬิกาทรายที่เธอมีนั้นกลับกลายเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ไป ไม่กี่วันต่อมามิเอลสวมชุดที่ออสการ์ส่งมาให้เป็นของขวัญไปเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของดัชเชสเฟรเดริก ดัชเชสเติบโตเป็นผู้ใหญ่แม้อายุยังน้อยแต่เนื่องจากเธอยังไม่ได้แต่งงานและกำลังจะมั่นเธอจึงจัดงานเลี้ยงในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน อีกทั้งคนที่จะมามั่นกับเธอเป็นถึงองค์รัชทายาทซึ่งหมายความว่าเธอต้องรักษารูปลักษณ์กิริยามารยาทให้ดีเพราะอาจจะได้ขึ้นเป็นราชินีในอนาคต และคนส่วนใหญ่รวมถึงคนรอบตัวเธอก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาและแน่นอนอยู่แล้วว่าดัชเชสไอซิสจะขึ้นเป็นราชินีที่คอยคุมอำนาจองค์รัชทายาทในอนาคต อีกทั้งยังเป็นผลมาจากการได้ตระกูลชนชั้นสูงมาช่วยหนุนหลัง มิเอลลงจากรถมาแล้วถามคนรับใช้ของบ้านท่าโหนดยุกว่าไอซิสอยู่ไหนเพราะการหาตัวเธอไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากคฤหาสน์ทั้งหลังถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยง ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันฉลองวันเกิดไอซิสทำให้แม้แต่เหล่าคนรับใช้เองก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยู่ไหนมิเอลเดินวนรอบคฤหาสน์ไปครึ่งทางและเจอตัวไอซิสในที่สุด ดัชเชสไอซิส เลดี้มิเอลมาด้วยเหรอคะตายแล้ววันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะคะนี่ เธอตกใจพลางพูดชมมิเอลมิเอลเขินหน้าแดง จริงเหรอคะที่จริงคุณออสการ์ส่งชุดกับเครื่องประดับพวกนี้มาให้นะคะบอกว่าให้ใส่มางานวันนี้ให้ได้ ออสการ์เหรอคะทำไมเด็กทื่อๆคนนั้นดูท่าว่าเขาจะชอบเลดี้มิเอลมากเลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะดีนะคะ แม้มิเอลจะรู้อยู่แล้วว่านั่นแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ที่จะแอบหวังเพราะถึงแม้เขาจะปฏิบัติตัวอย่างทื่อๆไม่อ่อนหวานอย่างเสมอต้นเสมอปลายแต่เขาก็เป็นแบบนั้นกับทุกคน ทว่าช่วงไม่นานนี้เขาดูแตกต่างออกไปเล็กน้อย เธอจับตาดูเขาที่มัวแต่สนใจลูกสาวโสเพณีนั่น แต่แล้วเขาก็กลับมาเช่นนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยไม่ใช่เหรอนี่ ไม่ว่าดัชเชสจะเตือนเขาเท่าไร ถ้าเขาไม่มีใจจริงๆก็คงไม่เสียแรงทุ่มเทมากมายขนาดนี้ แล้วจะไม่ให้คาดหวังได้อย่างไรกัน เหลือเวลาอีกไม่นานกว่าจะถึงงานมั่นของดัชเชสแล้ว ถ้าเจ้าชายกลายเป็นผู้ใหญ่ได้เร็วๆก็คงดีนะคะ การที่ผู้ชายและผู้หญิงมีมาตรฐานการเป็นผู้ใหญ่ที่ต่างกันนี่ช่างยุ่งยากและวุ่นวายเสียจริงค่ะ องค์รัชทายาทอายุเท่ากับดัชเชสแต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นผู้ใหญ่ เพราะโดยปกติแล้วชายในสังคมชนชั้นสูงจะจบการศึกษาจากสถาบันการศึกษาและเรียนรู้เพื่อสืบทอดรับช่วงต่อของตระกูล ฉะนั้นเขาจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ต่อเมื่อมีอายุมากกว่าผู้หญิง2 ปี พอดัชเชสขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารีแล้ว คุณไม่ลองลดกฎมาตรฐานผู้ใหญ่สำหรับผู้ชายลงเป็น 18 ปีดูละคะ ฉันก็ตั้งใจจะทำเช่นนั้น ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ควรจะแก้ไขก่อนเลยค่ะ บทสนทนาที่ฟังดูเหมือนเธอขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารีแล้ว ดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติปราศจากความอึดอัด ท่านเขาสบายดีไหมคะ แน่นอนค่ะ กิจการก็รุ่งเรืองอยู่ตลอดด้วยค่ะ ได้ยินเช่นนั้นก็โล่งใจนะคะ เรื่องของเคาติสไม่อยู่ในบทสนทนา เพราะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ไม่ควรค่าแก่การพูดถึงสำหรับพวกเธอ ไม่ว่าอย่างไรพอเวลาผ่านไปดอกไม้ร่วงโรยแล้วก็คงจะโดนเขี่ยทิ้งอยู่ดี มิเอลและไอซิสเองก็คิดเช่นกันว่าเคาติสมีค่าเพียงแค่เท่านั้นสำหรับท่านเขา รออีกแป๊บนะคะ เดี๋ยวออสการ์ก็น่าจะมาแล้วเขากำลังจัดแจงเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ คงจะตื่นเต้นที่เลดี้มาแน่ๆจริงเหรอคะ ที่จริงไม่ว่าคุณออสการ์จะแต่งตัวอย่างไร ฉันก็ชอบทั้งนั้น อยากเจอไวๆแล้วสิคะ เขาต้องปรากฏตัวแบบที่ทำให้เลดี้มิเอลจะประทับใจให้สมกับที่เขารอคอยแน่ๆค่ะ ดังนั้นรอชมได้เลย คำพูดของไอซิสทำให้แก้มและหูของมิเอลแดงระเรื่อ ฉันอุตส่าห์เตรียมเครื่องดื่มและอาหารเอาไว้ทั้งที ก็ขอให้มีความสุขสนุกสนานไปกับงานเลี้ยงนะคะ ถ้าออสการ์มาแล้วฉันจะบอกโต๊ะของเลดี้ให้ค่ะ ค่ะ ดัชเชส มิเอลก็ใช้พัดปิดบังใบหน้าครึ่งหนึ่งของเธอ เพราะจู่ๆเธอก็รู้สึกร้อนเผาขึ้นมาแล้วไปนั่งตรงโต๊ะที่ว่างใกล้ๆ พอเหล่าหญิงสาวเห็นมิเอลต่างรีบเข้ามาจับจองที่นั่งที่ว่างอยู่ และแล้วเธอก็รายล้อมไปด้วยผู้คนอย่างรวดเร็วโดยไม่มีแม้แต่เวลาให้รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยว ทำไมเลดี้ถึงงดงามขนาดนี้คะ วันนี้เลดี้ต้องเปล่งประกายเป็นพิเศษแน่ๆเลยค่ะ ดัชเชสไอซิสเจ้าของวันเกิดเองก็งดงามมากเช่นกัน และวันที่ทั้งสองผู้ที่ทุกคนสามารถพูดได้เต็มปากว่าสูงส่งที่สุดในอาณาจักร จะถือครองสกุลเดียวกันก็คงอยู่ไม่ไกลแล้วสินะคะ ตายแล้วพูดอะไรกันคะ ดัชเชสไอซิสต้องได้ถือครองสกุล ฟรานซ์ อันสูงส่งที่สุดในอาณาจักรก่อนสิคะ ดูเหมือนฉันจะเสียมารยาทไปขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ เหตุผลมีเพียงแค่หนึ่งเดียวคือเพราะเธอจะกลายเป็นดัชเชสแห่งตระกูลเฟรเดริกในอนาคต พอเห็นว่าแม้กระทั่งดัชเชสที่คอยเอาอกเอาใจเธอ ความจริงที่ถูกกำหนดไว้แล้วก็ขยับใกล้เข้ามาทุกที แม้ดัชเชสจะส่งจดหมายเชิญมางานวันเกิดให้แก่บรรดาครอบครัวตระกูลชนชั้นสูงกว่าระดับทั่วไปทั้งหมด แต่การที่เหล่าหญิงสาวจะเข้าถึงตัวดัชเชสได้คงเป็นเรื่องที่ยาก พวกเธอจึงเลือกที่จะเข้าหามิเอลซึ่งยังดูเด็กและน่าจะรับมือได้ง่าย ฉันเองก็รอให้วันนั้นมาถึงไม่ไหวแล้วค่ะ มิเอลตอบกลับด้วยรอยยิ้มหวานหยดอีกเช่นเคย ความจริงเธอไม่รู้แม้แต่ชื่อของพวกคนที่รายล้อมอยู่รอบตัวเธอด้วยซ้ำ เธอสามารถปั้นยิ้มให้พวกคนที่ไม่มีค่าอะไรได้เสมอ เธอฟังแค่สิ่งที่เธออยากจะฟังแล้วตอบกลับไปเท่านั้น นั่นคือการเข้าสังคมที่มิเอลพร่ำเรียนมา เอ๊ะ นั่นคุณออสการ์ไม่ใช่หรือคะ จริงด้วยค่ะ พอหันไปตามที่เหล่าหญิงสาวชี้เธอก็เห็นออสการ์ในชุดสูทที่มีตราประจำตระกูลประดับอยู่ตรงอก เขาเซ็ตผมด้านหน้าทั้งหมดขึ้นเผยความเป็นผู้ใหญ่ออกมาอย่างน่าสะดุดตา ดูดีเหลือเกินมิเอลรู้สึกประทับใจอย่างสุดซึ้ง เขาเดินตรงเข้าไปหาไอซิสทันทีคุยอะไรกันสักอย่างและในไม่ช้าก็หันมองมาทางโต๊ะของมิเอล ตายแล้วดูเหมือนเขาจะมาทางนี้นะคะ หญิงสาวช่างพูดคาดเดาพฤติกรรมของออสการ์และเป็นไปตามที่เธอพูดที่ที่ออสการ์ก้าวไปคือโต๊ะของมิเอล เธอทนรอให้เขาเดินเข้ามาหาไม่ไหว จึงลุกขึ้นจากที่นั่ง ด้วยท่าทางการสืบเท้าเดินของออสการ์ทำให้เขาเข้ามาใกล้เธอได้ภายในชั่วพริบตา ช่วงที่ผ่านมาเลดี้สบายดีไหม ค่ะ คุณออสการ์เองก็สบายดีใช่ไหมคะ ครับ ท่าทางของออสการ์ช่างอ่อนโยนเหลือเกิน น้ำเสียงแข็งกร้าวของเขาอ่อนลงเล็กน้อย เช่นเดียวกับสีหน้าท่าทางของเขา เขาขออนุญาตหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างมิเอล แล้วนั่งลงข้างเธอแทน ไม่จริงหน้านี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ถ้าเป็นความฝันจริงก็ขอให้อย่าลืมตาตื่นขึ้นมาเลย เธอไม่สามารถแม้แต่จะกระพริบตาได้ ทำได้แค่เพียงเหม่อมองไปยังออสการ์ผู้อ่อนโยนเท่านั้น ไม่ว่าเขาตั้งใจจะรักมิเอลจริงๆหรือไม่ เขาก็คอยหาโอกาสสะดวกสะดวกของเธอแล้วเข้ามาคุยด้วยเสมอ วิญญาณมิเอลหลุดออกจากร่างไปครึ่งหนึ่ง เธอได้รับความทุ่มเทเอาใจใส่ของเขา และรอบข้างก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกว่าทั้งสองเหมาะสมกันมาก เป็นคู่ที่ดูดีที่สุดเลยนะนี่ ดัชเชส ไอซิสผู้เป็นตัวหลักที่คอยเป็นแม่สื่อให้ความสัมพันธ์ของทั้งสอง จึงกล่าวอย่างปลุกปั่นดูเหมือนเธอคงจะทักทายต้อนรับแขกส่วนใหญ่เสร็จแล้ว จึงมานั่งลงที่ข้างๆออสการ์ ไม่ว่าอย่างไร ความสัมพันธ์ของคนในแวดวงเดียวกันที่แท้จริงก็ไม่มางานปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเช่นนี้หรอกผู้คนจำนวนไม่กี่คนที่เธอพบปะและพูดคุยแลกเปลี่ยนในสถานที่ลับต่างหากที่เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเธอ งานเลี้ยงวันเกิดก็เป็นแค่สถานที่สำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย อิทธิพลอำนาจและโอ้อวดคุยโวเท่านั้นจึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลามากมายไปกับการคุยกับพวกไร้ประโยชน์ทั้งหลาย ออสการ์คงจะเหงาน่าดูนะคะ ตอนที่ต้องอยู่ห่างจากเลดี้หวานอะไรเช่นนี้ ถ้าเขาทำเช่นนั้นกับพี่สาวคนนี้บ้างก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ ไอซิสหรี่ตาลงราวกับจะสังเกตว่าออสการ์จะมีปฏิกิริยาอย่างไร ออสการ์ไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่จิบน้ำชาอย่างเงียบๆเท่านั้น ดิฉันเองก็คิดเช่นกันค่ะ อยากให้คุณออสการ์จบการศึกษาไวๆ เพราะจะได้เจอเขาทุกวัน จะมีหญิงคนไหนที่เข้ากับแก้มสีแดงระเรื่อที่ร้อนเผาได้ดีเท่านี้อีก มิเอลยิ้มสดใสราวกับเธอได้ครองโลกทั้งใบ ข่าวดีคือออสการ์กำลังจะจบการศึกษาในเทอมนี้ค่ะ เท่านี้ก็ไม่มีอะไรจะมาทำให้เลดี้ต้องเศร้าอีกต่อไปแล้วนะคะ คำว่าทำให้เศร้านั้นหมายความได้สองอย่าง อย่างแรกคือเขาจะไม่ทำให้เธอต้องทนเหงาอีกต่อไป และอย่างที่สองคือเขาคงจะมอบใจให้เธอ มิเอลรับรู้ได้ถึงความหมายทั้งสองนั่น จึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนนี่เป็นวันเกิดของเธอเอง ไม่ใช่ของไอซิส ทั้งสองสนุกไปกับการพูดคุยเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ปัจจุบันและอนาคตโดยที่มีออสการ์นั่งคั่นอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการมั่นหมายและแต่งงาน เริ่มจากชุดเดรสที่จะสวมใส่ในพิธี ไปถึงเรื่องห้องที่จะใช้ในคฤหาสน์ แล้วคนที่มารบกวนการสนทนาของพวกเธอก็ปรากฏตัวขึ้น หลังจากเวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก ดัชเชสไอซิส หัวหน้าคนรับใช้ของบ้านท่าโหนดยุควิ่งแจ้นมาหาไอซิสอย่างไม่ลืมหูลืมตา ไอซิสดอทลินไม่รู้ว่าเขาจะรีบอะไรขนาดนั้น หัวหน้าคนใช้วิ่งเข้ามาหาเธอแล้วบอกเหตุผลนั้นออกไปอย่างไม่รอช้า เจ้าชายเสด็จครับ อะไรนะ